สวัสดีค่ะ พบกับเราสองแม่ลูกในช่อง
แม่
ลูกสตอรี
สตอ รี่
พบกับเราสองแม่ลูกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราสองแม่ลูกนะคะ จะมาชวนเพื่อนๆนะคะ พี่ๆน้องๆนะคะ ทานนี่เลยค่ะ มัชเมลโล่นะคะ วันนี้นะคะ เราไม่ได้ทานแค่มัชเมลโล่ธรรมดานะคะ มัชเมลโล่ของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันค่ะ สีชมพูเนี่ยค่ะ รูปสตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ สอดไส้สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วต่อมาทางด้านซ้ายมือของเจนเจนนะคะ ที่เป็นรูปไอติมนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะคะ สอดไส้ช็อกโกแลตค่ะ เดี๋ยวเราจะเป็นยังไงรสชาติแบบไหน เดี๋ยวเราลองไปชิมกันเลยค่ะ มาค่ะคุณแม่ลองไปชิมกันเลย เริ่มจากด้านขวามือของเจนเจนก่อนนะคะ ที่เป็นอ่ารูปสตรอเบอรี่นะคะ ว่าจะรสชาติอย่างไรค่ะ ไปชิมกันเลยอืม
แต่ก่อนมันทำแข็ง
นุ่มมากๆเลยค่ะ ว้าว อือหือ ถ้าข้างในออกเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวนิดนึง โอ้โหมาดูฝั่งทางช็อกโกแลตบ้างนะคะ เป็นยังไงเอ่ย นี่นะคะ รูปร่างช็อกโกแลต เป็นสีขาวกล้วยสีขาวนะคะ อ่า ช็อกโกแลตข้างบนเป็นสีเหลืองค่ะ อืม หอมกลิ่นช็อกโกแลตมากๆเลยค่ะ อืม นี่ไง มาแล้ว
มันตกละ
อืม อร่อยค่ะ ที่สุดท้ายแม่จะเอาไหนคะ
หืม
ต่อไปแม่จะเอาไหนคะ
อิ่มแล้วจ้ะ
โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ พี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ ที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้ อ่า ให้กับเจินเจินแล้วก็คุณแม่นะคะ คนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ สามารถคอมเมนต์นะคะ ใต้ ล่างคลิปคลิปนี้นะคะ ให้ด้วยนะคะ ชอบไม่ชอบก็ อย่าลืมกด อ่า คอมเมนต์นะคะ ใต้ คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็นกำลังใจแล้วก็แก้ไขนะคะ ให้ดีขึ้นเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ